เราใช้แก้ว 22 ออนซ์นะคะ หรือถ้าเพื่อนๆใช้แก้วเล็กกว่านี้อาจจะเป็น 20 ออนซ์หรือ 28 ออนซ์นะเพื่อนๆก็ลดปริมาณดูนะคะ ปรับแต่งสูตรค่ะ เรามาทำเพื่อแนะแนวทางให้เพื่อนๆนะคะ พบกับครัวน้องสตังค์นะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำในเมนู มะม่วงปั่นนะคะ เป็นมะม่วงสุกปั่นนะคะ เราใช้มะม่วงน้ำดอกไม้ค่ะ นี่นะคะ เราใช้เป็นลูกเล็กนะคะ แบบนี้ ส่วนลูกใหญ่ก็ลองกะปริมาณดูต่อแก้วนะคะ เราจะใช้แก้ว 22 ออนซ์ในการ ใส่น้ำปั่นนะคะ มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ส่วนประกอบนะคะ มะม่วงปอกเปลือกแล้วนะคะ เกลือป่น แล้วก็ วันนี้เราใช้เป็นน้ำเชื่อมมิตรผลนะคะ ค่ะ น้ำเชื่อมมิตรผลนี่มีความหนืดมากนะคะ เราทุกครั้งที่ปั่นเราต้องเติมน้ำลงไปด้วยนะคะ ถ้าหนืด จนเดี๋ยวจะปั่นไม่ละเอียดนะคะ ก็คือเพื่อนๆเตรียมน้ำไว้ข้างๆเครื่องปั่นเลยค่ะ ขวดหนึ่งนะคะ เวลา ไม่ใช่ใส่หมดขวดนะคะ ก็เวลาปั่นก็ถ้ามันหนืดไปก็เติมน้ำทีละนิดเดียวอะค่ะ อย่าเติมเยอะนะคะ เดี๋ยวจะเหลวจนเกินไปค่ะ มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ เนื่องจากเราใช้เป็นแก้ว 22 ออนซ์นะคะ เป็นแก้วแคปซูลแบบนี้นะคะ เราจะใส่น้ำเชื่อมไปที่ 80 ml ค่ะ ใส่มะม่วงลงไปก่อนนะคะ ตามด้วยน้ำเชื่อมมิตรผลนะคะ 80 ml ค่ะ เติมน้ำเปล่าไป 45 ml นะคะ ถ้ามันหนืดเราสามารถเติม ได้นะคะ เวลาเราปั่นนะคะ ตามด้วยเกลือป่นนะคะ ปลายช้อนชานะคะ ก็จะได้มะม่วงปั่นเนื้อเนียนละเอียดแบบนี้เลยนะคะ ก็จะมาจัดใส่แก้ว 22 ออนค่ะ เราใช้แก้ว 22 ออนนะคะ หรือถ้าเพื่อนๆใช้แก้วเล็กกว่านี้อาจจะเป็น 20 ออนหรือ 28 ออนนะเพื่อนๆก็ลดปริมาณดูนะคะ ปรับแต่งสูตรค่ะ เรามาทำเพื่อแนะแนวทางให้เพื่อนๆนะคะ ก็จะได้มะม่วงปั่นนะคะ ก็ปิดฝาพร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะมะม่วงปั่นนะคะ น้ำมะม่วงสุกปั่นจากครัวน้องสตังค์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครัวน้องสตังค์ด้วยนะคะ กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ สวัสดีค่ะ